คุณพัชรินทร์ยังไงเนี่ยจับพลัดจับผลูมาเล่นการเมืองเนี่ยฮะเส้นทางเดินเป็นยังไง
ก็ไม่ได้แค่ชอบการเมืองแต่ไม่ได้เจตนาจะเล่นเลยเพราะเป็นครูมาตั้งแต่30 ปีแล้วค่ะ
เหรอฮะอ๋อ
สอบบรรจุได้อายุ22อ่ะ
ครับ เป็นนักการศึกษามาตลอด
จบปกสสูงแล้วก็สอบบรรจุได้ที่หนึ่งของจังหวัดอะค่ะก็เป็นครูเลย
อ๋อ แปดริ้ว
ค่ะ
เป็นคนแปดริ้ว
เป็นคนโพธาราม
เป็นคนโพธารามเป็นคนราชบุรี
ราชบุรี พ่อแม่ย้ายบ่อยก็ย้ายตาม
อืมอืม
พ่อพ่อรับราชการแม่เป็นครู
ครับ
พ่อย้ายแม่ก็ย้ายตามลูกก็ต้องตามพ่อแม่
เป็นครอบครัวครูแล้วก็เป็นราชการด้วย
พ่อเป็นนายช่างชลประทานค่ะ
อืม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 
แต่ก็ชอบอ่านหนังสือเพราะเป็นคนชอบเรื่องการเมืองอะเวลาซื้อหนังสือแฟชั่นต้องซื้อการเมืองคู่กันด้วย
อ่า อืมอืมอืม
เป็นงี้ตั้งแต่สาวๆนะคะรับดิฉัน
อืม
รับแพรวอะไรเงี้ยแต่ก็ซื้อค่ะมติชนซื้ออะไรชอบซื้อหนังสือ
ครับ ครับ
สองอย่าง
ก็สนใจการเมืองมาตั้งแต่สาวๆแล้ว
ชอบทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้เพื่อนบอกเป็นผู้หญิงอะไรวะแต่งตัวก็ชอบการเมืองก็ชอบจะเปลืองหลายอย่างละมั่งอะไรเงี้ย
อืม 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 <laughs> แล้วยังไงทำไมไม่ลงพรรคใหญ่ๆไปลงพรรคประชาธิปไตยใหม่
ก็อย่างนี้ค่ะแบบเป็นครูภาษาไทยแล้วพอดีเมียของคุณสุรทินนะคะหัวหน้าพรรคอ่ะเป็นครูภาษาไทยด้วยกัน
อ่า ฮะ อ่านี่เองมาเจอกัน
ไปอบรมไปประชุมทีไรก็เขาจะมานั่งใกล้ๆเขาบอกคุณพี่อะไรจะ
อืม
early แล้วไปช่วยแฟนหนูทำงานการเมืองเหอะ
อ๋อนี่เอง
เราก็ไม่เอาดีกว่าโหออกมาก็อยากพักเนาะ
อืม
ว่าเห็นลูกจะไปอังกฤษว่าเดี๋ยวไปอยู่กับลูกบ้างหรือลูกไปตีกอล์ฟที่ไหนเราจะได้ไปพักอ่ะเพราะก็จะมีที่พักให้พวกนักกอล์ฟอะค่ะ
อืม อืมอืม อืม ใช่ครับ
เราเป็นแม่แล้วไม่มีภาระก็
อืม
ไปอังกฤษก็ได้ไปอยู่กับลูกหรือเวลา
อืม ไหนบอกอยากพักแล้วสุดก็กระโดดเข้าสู่การเมืองก็เลยยิ่งทำงานหนักขึ้นไปอีก
อ่ะ ค่ะแล้วพอดีเพื่อนบอกว่า แฟนเขาอะก็ไม่ค่อยมีใคร
อืม
ไปช่วยแฟนเขาหน่อยอะไรเงี้ย
พี่สุทิน
ใช่ก็เลยว่าเอาช่วยก็ช่วยแต่เข้าที่เข้าทางแล้วพี่ไม่เอาแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
พอดียุบสภาหัวหน้าเขาก็ บอกเนี่ยผมจะให้คุณลงบัญชีรายชื่อต่อจากผมนะ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นว่าโอ้โหจะดีเหรอเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาทำงานการเมืองเลยอะไรเงี้ย
อยากจะช่วยเพื่อนมากกว่า
แต่อยากช่วยแบบเนี้ยช่วยคิดช่วยอะไรเขาบอกเป็นผอ.พรรคก็ได้เป็นผอ.พรรคมันไม่ได้เกี่ยวคณะกรรมการอะไรใช่ไหมคะแต่วันหลังค่ะไปค่ะ
ครับครับ อืม
ก่อนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยค่ะ
แล้วไปบอกเขาว่าไง
ก็เราเชิญไปเชิญหัวหน้าพรรคเชิญไปนะคะเขาก็ถามไม่กี่ข้อ
อืม อืม
เขาถามแค่คุณไม่ทราบหรอถามหัวหน้าอะไรชั่วโมงหนึ่งแต่นี่นิดเดียวค่ะถามข้อ
อืมอืม อืม อืมอืม
ว่าคุณไม่ทราบใช่ไหมไม่ทราบค่ะแล้วใครเป็นคนให้เด่นให้คุณอนุญาตให้คุณน้องบอกก็กรรมการบริหารพรรคอะค่ะเพราะหัวหน้าไม่มีติดมันเป็นเจ้าชีวิตเป็นแค่หัวหน้าพรรคอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เขาก็สองข้อสามข้อแต่นี้ก็คุยทั่วไปก็บอก อย่าทำแบบอย่าใจเสียนะเพราะเราไม่ได้มาอะไรแค่อยากจะได้ข้อมูลให้กกต.ทั้งห้าว่า
ครับ
เขาก็ไม่รู้ถ้าเขารู้คงไปอยู่พรรคอื่นแล้วล่ะค่ะ จริงจ้ะฮะถ้ารู้ว่าเราจะมาอยู่พรรคที่เขาเป็นอย่างนี้ได้ไงเราถูกยุบแน่เลยอ่ะทั้ง10
อืม
คนนะคง ไม่รู้ก็ไปกันด้วยความคนละทิศละทางค่ะไปหาเสียง
ระหว่างที่ถูกแขวนอยู่นี่คือในใจนี่คิดอะไรบ้างหรือว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้คนนั้นก็ใจไม่ดีคือเราอ่ะไม่เป็นไรเป็นคนไม่ได้ คิดหรือเกี่ยวกับตัวเองไม่มีแล้วปงแล้วค่ะ
อืม
ครับ
ลูกจบแล้วแฟนก็ไม่มี
อืม
บ้านช่องรถอะไรมีพร้อมหมดทุกเรื่องแล้วไปไหนก็ได้อ่ะ
อืม
คือไม่เล่นการเมืองก็ไปเป็นแม่ชีอยู่ที่วัดหรืออะไรก็ได้แล้วอ่ะมีสองอย่างเนาะ แค่นี้เองคือปงแล้วนะพอถูกแปดเนี่ยไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยนึกถึงชาวบ้านที่เราไปหาเขาญาติพี่น้อง
อืม
โทรจะในเสียงแหบเนี่ยค่ะโทรว่าทำไมถูกแขวนเพราะอะไรไปทำผิดอะไรโอ้โหตอบคำถามไม่ไหว พระสงฆ์องค์เจ้าโทรมาว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ บอกหลวงพ่อคะหนูไม่ได้เป็นความผิดของหนูบดีหัวหน้าเขาไม่ทราบค่ะใจเย็นๆค่ะก็ยังแก้สถานการณ์อยู่ เดี๋ยวถ้าไม่ปลดไม่อะไรจะมากันทั้งหมดแหละจะเช่ารถบัสมาสัก10-20 คันไม้เต็มกกตเลยบอกโหไม่ต้องขนาดนั้นละค่ะบอกโหไม่ต้องขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาก็ต้องหาทางออกให้จนได้แหละอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าไปโปรยเสน่ห์ไว้เยอะเหมือนกัน
ไม่ใช่ไปเลยก็คุยอะไรตามสภาพจริงๆอะค่ะ
ครับ
เอางี้เลยค่ะแบบ
ยังไงเอาไง
แค่จะไปมันก็จะมีตะตังไปกันแล้วเพราะมันแยกกันไปหมดนะ
อืม อืม
ก็ไปรถตู้เช่ารถตู้ไปแล้วก็ไปกัน7-8 คนก็ ไปอยู่สำนักสงฆ์มั่งเงินค่าโรงแรมหมดก็ไปค้างสำนักสงฆ์
อ๋อ โอ้โห
หัวหน้าบางทีเขาไปกับเราบางทีเขาไม่ไปเขาจะมีรถปิกอัพของเขาส่วนตัว
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็ขับรถไปเอง ขับเทียน่า นะนั่งได้หลายคนเอาน้องสาวไป
อืม
ก็ สนิทกับแบบ พระต่างจังหวัดชอบทำบุญไง
อืมครับ
ก็
อืม
ไปบอกท่าน
เห็นบอกเห็นคุณสุริทินบอกว่ามีการแบบพระก็ให้ตังค่าน้ำมันรถให้อะไรมา
อ๋อ
อย่างหัวหน้านะคะอย่างนั้นนะคะเขาเป็นผู้ชายนะเขาจะคุยกับหลวงพ่อได้ตลอดเนี่ยเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราไปได้คุยกับแม่ชีอย่างเงี้ยบอกแม่ชีเนี่ยมาเนี่ยอยู่ได้แค่5
ด้วยเหรอ และ ครับ
วันนะเพราะว่าทุนน้อย โรงแรมก็ได้พักแค่ห้องละ400นอน2 คนไป8 คนก็4
อืม
ห้อง ทุนเราเองคนเดียวอ่ะมันก็หมดตอนหลังไปคุยกับหลวงพ่อมั่งอ่ะเพราะว่า
อืม
สำนักสงฆ์ก็สะอาดสะอ้าน พักก็ได้แม่ชีก็เยอะแยะอะไรเงี้ย
อืม
เช้ามาก็ช่วยแม่ชีทำกับข้าวถวายพระแล้วก็ทาน
โอ้โห สู้แบบติดดินมากเลย
อ๋อ
ก็สนุกค่ะแบบไม่ได้คาดแล้วว่าจะได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปตามชาวบ้านก็ไปบอกเขาตรงๆเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
ว่าเราเป็นอย่างนี้เงี้ยแต่ว่าเขาสงสารเขาก็ช่วยหาเสียงไปอีกอ่ะ
นี่
อืม
ไกล
ตะเวนกี่จังหวัดเนี่ย
โอ้หลายจังหวัดค่ะ ยโสธร
อีสานทั้งนั้นเลยนี่
บุรีรัมย์
จังหวัดอีสาน
ศรีสะเกษอุบล
อ่า
แต่ก็ไปนู่นนะพิษณุโลก
อ่า
ถ้าในกรุงเทพนี่ก็หวังพวกนักเรียนค่ะลูกศิษย์
อืม
เพราะบดินทร์เนี่ยมีสาขาหลายสาขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ประเด็นหนึ่งประเด็นสองประเด็นสามสี่
แล้วเราสอนนักเรียนอ่ะสอนมา7 ปีอ่ะลูกศิษย์เราก็เลยอายุ18ไปเยอะแล้วอะค่ะ
อืม อืมเลือกตั้งได้ทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วเด็กอ่ะนะเขาก็ตอนนี้เลือกตั้งได้เขาคงยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครอ่ะก็เห็นมีชื่ออาจารย์ก็คงเอาแล้ว
อืม อ๋อนี่เอง
ไปที่ไหนที่แรกด้วยฮะไปที่ไหนที่แรก
ครั้งแรกที่ไปก็ต้องไปยโสธรเพราะหัวหน้าเขา
พาไป
เป็นคนยโสธร
แล้วเราจะฟังเขาด้วยค่ะเวลาไปตลาดนัดอ่ะหัวหน้าเขาจะพูดเพราะเราลงสสเขตที่ยโสธร คนหนึ่งค่ะเขตหนึ่งแต่ตอบตกค่ะ
อืม ครับ
ก็เบอร์3พอไม่เขาเลือกทั้งพรรคทั้งเขตทั้งรายชื่อก็เราพลอยไปด้วยกาให้พี่คนนั้น3ก็กาให้เราด้วยอย่างเงี้ยแต่เพียงนั้นแพ้เรา พรรคเราก็ยังได้
พรรคได้คะแนนอืม
แล้วก็ไปตามตลาดนัดเนี่ยมาก
อืมอืม ทุกคนรู้จักเหรอ
ไม่รู้จักหรอก <laughs> แต่หัวหน้าก็พูดภาษาอีสานไงก็พูดไปก็มีไมโครโฟนพูดไปแล้วก็มีนะแล้วเราก็ไปยืนทางที่คนเขามาซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยก็แจก
อืม
มีแค่โบรชัวร์อะไรพวกนี้
แต่อันนี้เป็นรูปตัวเองค่ะทำมา 30,000 ใบ
อ่า
แค่นั้นโปสเตอร์อะไรพวกนี้มีไหม
โปสเตอร์ที่ ตามข้างทางนี่มี80เอง
80ป้ายเองน้อยมากถ้าเทียบกับพรรคใหญ่
ฉะเชิงเทรา18แล้วไปชัยนาท2แผ่นหรือ
อืม
โอ้โห
ฉะเชิงเทรา16ก็ไม่ทราบแล้วส่งไปชัยนาทเพราะว่าพ่อเป็นคนสรรบุรีนะ
ๆอืม อืม
ส่งไปพ่อญาติๆ4 แผ่นให้เขาขับรถมาเอาไป
อืมหืมช่วยกันนะครอบครัว
แล้วก็
หมดถึงล้านไหม
โอ้ยไม่กี่แสนเองค่ะ
นะโอ้โหทุนน้อยมากเลย
ค่ะ แล้วก็ที่ฉะเชิงเทรา16เอาไปชัยนาท4แล้วในกรุงเทพอะเพื่อนทำให้
อืม
แถวมีนบุรีอะถิ่นด้วยแท้ๆติดอยู่3 แผ่นเอง
อืมอืม
อืม
แล้วก็ไปนู่นเลยค่ะยโสธร
คราวนี้ตัดฉากมาได้พบ ทางคุณยิ่งลักษณ์หรือยัง
ท่านที่จริงอ่ะจะพบวันนี้ค่ะแต่ท่านบอกว่าพอดีท่านไปช่วยหาเสียงท่านสมคิดอยู่ที่
อ่า
ครับ
หนองคาย
ใช่เรื่องซ่อม
ท่านกลับไม่ทัน ก็เลยไม่รู้จะให้เราไปพบเวลาไหนเพราะเวลาท่านเองท่านก็ยังไม่
อืม
ไม่นิ่งไม่นิ่ง
ทราบว่าเลยค่ะท่านก็เลยบอกว่างั้นวัน
อืม
จันทร์นะคะที่เราต้องใส่ชุดขาวไปวันที่
เปิดประชุมสภา
ที่สภา
ค่ะท่านยิ่งรักษณ์ก็เลยบอกเดี๋ยวเราไปเจอคือบอกกับคนอื่นมานะคะสัก11
สมัยแรก อืม
โมงก่อนที่เราจะเข้า
อืม ไปแนะนำตัวแล้วก็บอกว่าจะให้ช่วยอะไรใช่ไหม ในการร่วมรัฐบาล
ค่ะเพราะว่าเราร่วมใช่ค่ะเพราะยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้เจอ